หน้าจอของ ตัว ตัว YouTube Studio Stream นะครับตอนนี้ภาพ stream ของเราได้ส่งมาแล้วนะครับ รอสักครู่ตอนนี้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ คาดว่าน่าจะไลฟ์สดออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลัง stream อยู่ครับตอนนี้ในช่องทาง เด็กนักเรียนเราก็จะเห็นผ่านหน้าตาแบบที่ผมโชว์ให้อยู่โชว์ให้ดู ก็สามารถ แชทคุยผ่านตัวนี้เลยก็ได้นะครับ หรือ เราสามารถแชทคุยผ่านตัวโปรแกรม โอ บี เอส Studio ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้นักเรียนเข้ามาแล้วนะครับอนุชิตสำราญมาแล้วมาแล้วค่ะครู นี่นักเรียนที่ที่ stream สอนนะครับคิดคิดว่าสอนจริง ครับเมื่อเราสิ้นสุดการ stream นะครับเรา stream เสร็จแล้วนะครับเราก็ขณะ stream อยู่แล้วก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับเราก็เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับเราก็กดสไลด์สไลด์ PowerPoint นะครับ สไลด์เนื้อหาที่เราจะสอนเด็กนะครับ ไปเรื่อยๆครับ stream เสร็จ เราก็กดสิ้นสุดการ stream ครับเหมือนเดิมกดสิ้นสุดการ stream แล้วก็กดสิ้นสุดอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ระบบก็หยุด stream แล้วนะครับ